เห็นความอลังการของดอกแล้วยังครับ อันนี้ชื่อ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ชื่อ Calendula Costa นะครับ ไม่ใช่ว่าผมอุปโลกนะฮะ เนี่ย Calendula Costa เป็นดอกไม้ต่างประเทศ ซึ่งสามารถเอามาปลูกได้ในเมืองไทย ก็ว่าอากาศที่บนดอยอินทนนท์นี่นะฮะ มันคล้ายๆกับต่างประเทศนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ราวๆ สิบหก องศาเซลเซียสนะฮะ ก็ดอกพวกนี้ก็บานเบ่งงาม งามมากเลย แล้วก็หักมุมมาทางนี้อีกหน่อย ก็จะเห็นดอก หวังว่าคงยังมีชื่อนะพรุ่งนี้ <laughs> ถึงมันจะเล็ก แต่มันก็สวยดีนะครับ ชื่อของมันนะฮะ ชื่อว่า ป๊อปปี้แคลิฟอร์เนียนั่นแน่ซึ่งเหมือนดอกฝิ่นไหมฮะ ดอกฝิ่นของเราจะเป็นสีขาวสีม่วงสีแดงสด แต่อันนี้สีเหลือง มีผึ้งด้วยเห็นไหมโอ้โหเป็นภาพที่ถ่ายทำได้ยากมาก ซึ่งจะหาผึ้งมาตอมสักตัวหนึ่งเนี่ยนะ ผมไม่ใช่ยกเมฆเอาเองนะ เนี่ยชื่อมันจริงๆ ป๊อปปี้นะแคลิฟอร์เนีย นั่นเนี่ย